สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนะคะ พอดีวันนี้มาใส่บาตรเช้าค่ะ ก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตอนนี้รอพระนะคะ พระยังไม่มา ตอนเช้าคนก็จะมารอใส่บาตร นู่นค่ะยาวไปนู่นเลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอพระมาก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีหนึ่ง พระมาแล้วค่ะ พระมาแล้วค่ะ เตรียมใส่บาตร เอาใส่ตัวใส่อีกอันนึงก่อน ใส่ด้วย
มาแต่พูดดีมาใส่บาตร
ใส่เลย โอเค ใส่บาตรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้าไปในวัดกัน เดี๋ยวไปกรวดน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในบรรยากาศวัดเนาะ เมื่อก่อนนี้ก็คือเขาจะให้เข้าไปในวัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะไม่ให้เข้าเนาะ คือพอใส่บาตรเสร็จก็ จะมาอยู่ตรงศาลาตรงนี้ เมื่อก่อนเราเคยมาก็คือเข้าไปข้างในเลยนะคะ ที่จะเป็น ศาลาการประเรียนที่เป็นไม้เนาะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า วันพระให้มาอยู่นี่หรือเปล่า แต่ว่า คิดว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่ คือให้อยู่ข้างนอกไม่ให้เข้าไปข้างในหรือเปล่า ไม่ได้มานานนะเพื่อนๆ <laughs> หลายปีแล้ว มานี่ไหม ถอดเกิบ
ขอให้มันครบนะ ถ้าข้อ ก็ ทุกข้อนั่นแหละ ท่านห้าม ทั้ง5 ข้อทั้ง8 ข้อ มันอยากได้อะไรมันก็ ขู่คนมีกำลังเยอะมันก็เอากำลังนั่นแหละ ประหาร ไม่ได้ใช้ ศีลใช้ธรรมใช้กฎหมายอะไรหรอก
เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
หลวงตาค่ะ ที่จอดรถกว้างมากเลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับเนาะ ถ้าใครจะรอกินข้าวก้นบาตรก็ได้นะคะ จะอยู่ตรงนู้น เขาก็จะทำแบบเหมือนบุฟเฟ่อะตักเองอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป โน่นนะคะ เจดีย์เนาะ เดี๋ยวพาไปชมเจดีย์ค่ะ คืออยู่ใกล้บ้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้พามาเนาะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพามาค่ะ <laughs> แล้วก็ได้มาทำบุญด้วย
ครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ท่านจะขอทำด้านแย้มนะครับ
เพื่อนๆ เดินมาเอารถจอดไว้ในวัดใช่ไหมคะ แล้วก็เดินมา มันไม่ใช่ทางเข้านะ <laughs> ตรงนี้ ต้องไปเข้าด้านหน้า อันนี้มันด้านหลังค่ะ เราก็นึกว่าจะเดินลัดขึ้นไปได้ คุณหมีก็เลยไปเอารถกันนะคะ ก็เลยมายืนรอใต้ร่มไม้ ร้อนมากเลย ร้อนอบอ้าว นี่ค่ะ อันนี้ด้านหลังเนาะ ก็จะมีเจดีย์แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวค่อยดูด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง คุณหมีใส่กางเกงขาสั้นมานะ แต่ว่าก็คือเขาให้ใส่แต่งกายสุภาพนะคะเพื่อนๆ
ติดต่อรับ กางเกง กระโปรง
ไม่ใส่กางเกงขาสั้นเนาะ
หรือเสื้อสวมทับได้ที่บริเวณจุดคัดกรอง
ไม่เหนือเข่า
4. การเข้ามาในบริเวณพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ ควรวางตัวอย่างเหมาะสม สำรวม และไม่ส่งเสียงดังโดยเฉพาะ
ร้อน ค่ะ ดู ตอนเรามายังไม่มีหลวงตาตรงนี้เนาะอันนี้น่าจะมาใหม่ ว่าเป็นรูปหินอ่อนนะเห็นอะไรสวยดี สีขาว เออ ซูมให้เพื่อนๆดูหน่อย อ๋อ ซูมสุดได้แค่นี้เหรอ อ๋อ นั่นแหละ โอ้ ไป ไปต่อ ตอนนี้แค่ยังไม่9 โมงเลยนะคะ จะละลายแล้วค่ะ ไหว้พระกันค่ะ ถ่ายรูปกันเนาะ คนเยอะนิดนึงเนาะ วันนี้มันวันหยุดด้วยไงเพื่อนๆ โอ้สวยมากเลย นี่ไงเพื่อนๆ ได้รูปเต็มสวยมากเลย ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ค่ะพี่หมี ไปดูข้างในกันค่ะ คนเยอะเนาะ จะได้ให้จับภาพแบบ อะไรล่ะ แบบแจ่มๆ สวยๆ มันก็ไม่ได้ มันต้องติดคนบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ อะไรเนี่ย ตอนที่มาครั้งที่แล้วคือตรงนี้เขายังปิด เขายังไม่เปิดนะคะ ก็โชคดีได้มาดูด้วย องค์หลวงตามหาบัว คำกล่าวทำวัตรคารวะ ตรงนี้หน่อย โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้พามาทำบุญที่วัดป่าบ้านตาด แล้วก็พามาชมเจดีย์หลวงตามหาบัวนะคะ ก็สวยงามประมาณนี้เนาะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย